สวัสดี FC บ้าบ้าบองบอง ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ไมก้าก็จะ พามาเยี่ยมชม วัฒนธรรม ของชนเผ่ามูเซอร์นะครับ มันเป็นช่วงเวลา1 ปีมีครั้งนะครับ ก็จะ เขาเรียกว่ากินวอมั้ง ครับ แบบญาติพี่น้อง ต่างจังหวัดที่ไปทำงานต่างจังหวัดก็จะ มาเที่ยว กลับบ้านมาเที่ยวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรพ.สต.มันเป็นอนามัยครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลทุ่งพร้าว ครับ เรียนบ้านทุ่งพร้าว อย่างคืนนี้นะครับเราจะไปตามหาน้องของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับ ที่เดินมานี่คือมาตามหาเมียนะ <laughs> มาถึงก็เห็นเขาโยนหินเล่นกันเลย ก็เหมือนตอนกลางคืนนะ นี่แหละคลิปนี้เลยครับ เป็นการละเล่นพื้นบ้านทั้งคนเฒ่าคนแก่หนุ่มสาวเล่นกันหมดเลยนะ สนุกดีครับ การละเล่นแบบนี้ก็คือซาบ้านะครับ หรือ ละหูก็กุลุเนาะ เมียจ๋าผัวมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการเก็บผักกาดยามเช้านะครับผม ก็จะเอาไปต้มยำทำแกงกับน้ำพริกลวกผักจิ้มนะครับ ปลอดสารพิษครับ นี่ของ อุ้ยครับผม เขากินนะครับ มีเงินไหม กำลังเก็บผักกาด น่ากินมากเลย เราก็ได้กินกันแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูลำ นี่ครับ กลับมาแล้วครับ โอ้ นักก่อ ได้เห็ดมาก่อ
ไปมีเฮ็ด
ได้ก็ผักมาได้เห็ด
หาแล้วผิว ดีนะคะ อันนี้แข็งแรงอยู่
อายุเท่าไหร่ครับ
นี่ใส่คู่เลย
นี่ครับ
อายุ
อันนี้นก
15อยู่
อายุ15
ครับ
อ๋อเหลืออีก15เหลือ
15นี่จะได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วโอ้โห
โอ้สวยมากเลย โอ้ช่อยาช่อยา
เอ๊ะ
แปลว่าอะไรครับ
จ้าจ้า
ดัดยา อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นมีดสงครามบางระจันอะไรหรอกนะครับ อันนี้เป็นมีดซอยหยวกนะครับ
น้ำมีสองปลา
ของคนเฒ่าคนแก่บนดอยนะครับ ซอยหยวกให้หมูครับ อาหารเลี้ยงหมู
อายุ70ครับ
อายุ15 ปีอยู่ เที่ยวในพ่อหมูละ
อันนี้ก็ กับข้าวมื้อเช้าครับวันแรกครับพี่น้องครับ อบอุ่นดีครับผม ประเพณีและวัฒนธรรมนะครับ การดำหัวคนเฒ่าผู้แก่นะครับ ก็จะแตกต่างจากล้านนานะครับ ที่บนดอยนะครับก็จะ ได้ตังจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ จะไม่เหมือนกับล้านนาเรานะครับ บรรดาสาวๆนะครับ ก็กำลังจะออกเดินทางไปนะครับ ศาสนพิธีนะครับ และนี่ก็คือระฆังอันไฮเทคนะครับ ของโบสถ์ที่นี่ครับผม
Ngaˬ hui liꞈ hpu kaˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ. Maˇ heˆ sheˍ law leh chehˇ cawˬ kaꞈ.
นี่ก็คือถุงรวมปัจจัย ของศาสนาคริสเตียนนะครับ สร้างโบสถ์สร้างศาลานะครับ กำลังจะพาไมก้าไปอาบน้ำที่อุทยานน้ำตกมิโอโซเดะนะครับ เป็นอุทยานน้ำตกแต่ก็ไม่มีน้ำตกนะครับ ห้อง
โอ้ยหนาวหนาวหนาวล้างหน้าก่อน โอ้ยหนาวอย่างก็พอแล้วมันยังมาจ้าแท้ แต่เยอะ น้ำก็มาอาบด้วยเนี่ย
กลางคืนแล้วก็ กินน้ำซาครับน้ำซา สะ ร้อน โอ้ย ครับเดี๋ยวรีวิวอันนี้ กำลังกินอะไร
ข้าวตำงาเรียกง่าย ๆ ว่าข้าวปุ๊กค่ะ
อ๋อข้าวปุ๊ก
ข้าวปุ๊กภาษาลาหูหรือว่าภาษาดอยนะคะ เราต้องก่อนที่เราจะกินให้มันอร่อย เราต้องมาจี่ตรงนี้ค่ะ
เออ อ๋อจี
จี่ ให้มันพองค่ะ พองพองค่ะ
อ๋อ
พูดเลยเนี่ยเอาปเนตเอาตากระจอค่ะ เอาพุเช่กระจอค่ะ
<laughs> จอ
เอาพุเช่กระจอค่ะ
จอนี่อะไรจอ
กระจอเอาหน้าต่อกระจอ
ก็จีใช่ไหม
ตากระแตค่ะ
อ๋อ <laughs> อันนี้ไมก้าจอมซน อ๋อไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันครับในค่ำกลางคืนนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ชาวบ้านแบบ ร้องคาราโอเกะกันนะครับ ร้องคาราโอเกะกัน ก็จะมีการเต้นนะครับเต้นรำ เขาเรียกว่า เต้นจะคึนะ จะคึจะคึ ถ้าเหมือนบ้านเราก็เป็นแบบประเภทงานวัด นี่เขาเป็นศาสนาคริสต์นะ ก็มี โชว์ดนตรีนะครับนักร้อง ก็จะเป็นภาษามูเซอร์หรือภาษาละหูนะครับนี่ครับวันนี้มีสาวสวยให้บริการ เก้าอี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะหิงไฟนะครับนี่ครับ เกาะกลุ่มกันนะครับ ข้างนอกก็ อะไรอะสังสรรค์กันปกตินะครับ ว้าวแบบนี้ แบบบ้านๆครับ ดูๆแล้วก็เหมือนไมก้าจะชอบครับผม นี่ครับ นี่ครับ นั่น
โอเวเล่ อาจี เสียแม่จะพี่เราเสียเลย
และตอนนี้นะครับฝาแฝดของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับกำลังออกลวดลายลีลาการเต้นจะคึกอยู่นะครับ
ที่สามารถเราเชื่ออยู่เลยไงปกติมาย่านุเตภากา ปกติละโลแล้วมันได้เก่งไงอาปากนาลาตุเตมาเลยจ้าจ้าเวเลยไงเล่าจ้าเวปะพื้นแต่ก็เวกาก็เดี๋ยวมาที่เล่าเลยหน่อยเล่าเตกี่ตัวชีวิตป่วยชีวิตนี่มา พอเรียกนี่ชีวิตนี่มาก็ที่ปีโอแต่ข้าเด็
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการปิดงานนะครับกับหัวผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ สำหรับ FC นะครับของ weenatech ที่กำลังติดตามอยู่นะครับ ก็ขอให้ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผมสวัสดีครับ